แม่ข้าเคยช่วยชีวิตท่านไว้ นางโดนพ่อท่านสั่งประหาร ท่านจะทนเห็นครอบครัวข้าโดนประหารได้เหรอ
เฟิงหยวนลุกขึ้น
ท่านพ่อ
ลุกขึ้น ผู้หญิงส่งถิงยี่และเมียข้า ไม่ได้ต้องการให้เจ้าทวงคืนความบริสุทธิ์ให้ ที่พวกเขาต้องตายก็เพราะตระกูลอูของเจ้า ตี๋เหรินเจี๋ยจะช่วยทวงความยุติธรรมให้พวกเขาเองไม่ยอมให้พวกเขาต้องตายตามไม่หลับเด็ดขาด ที่เข้ามาวันนี้ก็เพื่อเตือนเจ้า ตระกูลอูทำเพื่อชิงแผ่นดินต้าถังทำเพื่อตัวเองฆ่าผู้ที่ต่อต้านจนเลือดหลั่งไหลเป็นสายน้ำ ถามใจของเจ้าดู ที่ว่าตระกูลอูทำเพื่อแผ่นดินนี้เคยมีผลงานอะไรให้แผ่นดินบ้างเคยคำนึงถึงชีวิตของราษฎรบ้างไหม ตระกูลอูเป็นใหญ่ จะทำให้ราษฎรอยู่กันอย่างเป็นสุขได้อย่างนั้นเหรอ เหลวไหล เจ้ายังมีมโนธรรม ชาติหน้ายังอยากเกิดเป็นคน ชาตินี้จะต้องทำในสิ่งที่คนควรทำ หากหัวของข้าทำให้แผ่นดินสงบสุขได้ ข้าก็ยินดีตายหมื่นครั้ง กระหม่อมเตือนให้ขุนพลอูเห็นราษฎรเป็นสำคัญ
ไอ้นนเจีย จะให้เหยียนเต๋อกินยาอะไรเข้าไป ทำให้เขาไม่รู้จักแยกแยะผิดถูกหรือใช้มนต์ดำอะไรทำให้เขาพูดจาเหลวไหลแบบนี้
ฝ่าบาท หม่อมฉันมีเรื่องจะทูล ฝ่าบาท ที่ใต้เท้าตีและขุนพลอู่พูดมาเป็นความจริง หม่อมฉันเคยพบขุนพลอู่หม่อมฉันเคยคิดว่าใต้เท้าตีทำให้ท่านปู่ต้องตาย ต่อมาจึงได้รู้ความจริงทั้งหมด อองเว่ยจงใจกุเรื่องขึ้นเป้าหมายก็เห็นเห็นกันอยู่เขาใช้ปิ่นที่หม่อมฉันให้ขุนพลอู่เป็นอาวุธฆ่าคนหลอกลวงฝ่าบาททำให้ฝ่าบาทสงสัยในตัวใต้เท้าตีและแผนของเขาก็จะสำเร็จ
ฝ่าบาทอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เหยียนเต๋อกตัญญูมาตลอด ก็อาจเสียใจเกินไปที่แม่ของเขาตายถึงได้พูดจาเหลวไหลแบบนี้ ตี๋เหรินเจี๋ยเลยฉวยโอกาสควบคุมจิตใจเขา ใช้เสน่ห์ของบัณฑิตสร้างกวนมาทำให้เขาสับสน
อ๋องเว่ยเจ้ารู้ตัวไหมว่าพูดอะไรอยู่
ฝ่าบาท พวกเขามีแผนการใส่ร้ายตระกูลอู่ให้เสียหายเป้าหมายมีเพียงอย่างเดียวคือช่วงชิงแผ่นดินของฝ่าบาทพวกเขาพูดโกหกไม่มีหลักฐานควรโดนประหารฝ่าบาท
เกรงว่าตี๋เหรินเจี๋ยจะไม่ได้โกหก เขาน่าจะมีหลักฐานอยู่
พระบาททรงปรีชา ขุนพลอู
ฝ่าบาท กระหม่อมมีจดหมายถวาย จดหมายนี้แม่กระหม่อมให้ซูเหนียงเก็บไว้ เนื้อหาในนี้เป็นหลักฐานเอาผิดท่านพ่อ
ของปลอมของปลอม ข้าเผาจดหมายนั่นไปแล้ว
จดหมายที่ข้าให้ท่านพ่อเป็นของปลอม ของจริงอยู่กับข้าตลอด หากท่านพ่อไม่ทะเยอทะยาน ข้าจะช่วยเผาจดหมายนี้ให้ท่านแน่ แต่ท่านหลงผิดไม่เลิก ฆ่าลูกเมียตัวเอง ฆ่าแม่ลูกตระกูลซ่ง ฆ่าผู้บริสุทธิ์อย่างฮูหยินตี
เอามานี่
ผู้หญิงร้องเรียน
อูเฉิงซื่ออูซาซื่อ
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทกระหม่อมละเลือนชั่วขณะ
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ถิงยี่อุทิศตนเพื่อต้าโจ ปกป้องชายแดนเพื่อราชสำนัก แต่โดนคนชั่วฆ่าตายยังไม่เป็นธรรม ฝ่าบาทโปรดคืนความเป็นธรรมให้เขาด้วย
ส่งถิงยี่ถูกคนชั่วฆ่าตาย ทำให้เขาพลัดพรากกับลูกสาวของกระหม่อมรวมถึงเฉายี่ผู้หญิงของกระหม่อมโดนประหารอย่างไม่เป็นธรรม กระหม่อมไม่คิดโทษสวรรค์ วันนี้แค่มาทวงความเป็นธรรมจากฝ่าบาท โปรดคืนความเป็นธรรมให้ส่งถิงยี่และเฉาเยี่ยด้วย
โปรดคืนความเป็นธรรมให้ตระกูลตี
ฝ่าบาทผู้คิดกบฏไม่ควรปล่อยเอาไว้ โปรดคืนความเป็นธรรมให้ตระกูลตีและตระกูลหลี่แห่งต้าถังด้วย
ฝ่าบาทโปรดวินิจฉัย
ฝ่าบาทโปรดวินิจฉัย ฝ่าบาทโปรดวินิจฉัย
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทโปรดเมตตาฝ่าบาท
ไอ้เท้าจาง จับตัวสองคนนี้ไป
น้อมรับพระบัญชา
ตี๋เหรินเจี๋ยพวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัยฝ่าบาท
บัดนี้ความจริงกระจ่างแล้วตี๋เหรินเจี๋ยลำบากเจ้าแล้ว จิงหลวนกวงหยวน ข้าคืนความเป็นธรรมให้ตระกูลตี
ขอพระทัยฝ่าบาท
ทุกคนลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัยฝ่าบาท
หวังว่าทุกคนจะอุทิศตนเพื่อแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของราษฎร
ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี